สวัสดีครับผม วันนี้เกลือแทนคุณนะครับ Levelmax Game and TCG กลับมาอีกแล้วกับบล็อกที่ 2 ของ The Lord of the Ring Tales of the Middle Earth Tale of เกลือนะครับ เกลือจาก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  Middle Earth จากกล่องแรกนะครับเกลือมากๆนะครับโบจูกระบอก mythic นะครับ สุดยอดจริงๆ Follow Down นะฮะ ก็คราวนี้จะมาเช็คกันว่ากล่องนี้จะมีแหวนไหม เราถ้ากล่องนี้ไม่รอดก็น่าจะไม่รอดแล้ว จบเนาะโอเค ไป เริ่มกันดีกว่าครับกับบล็อกที่ 2 ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์นะครับ The Lord of the Ring Tales of the Middle Earth ครับผม 12 ซอง Collector Box ตอนนี้ Collector ซองละ 5 rare แล้ว ฉะนั้นบล็อกหนึ่ง12 ซองได้ rare 60 ใบแน่นอน คุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่จะคิดเลย เรามาเปิดให้ดูแล้วความคุ้มมันดีขนาดไหน ดีไม่ดี โอเค ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ครับ สับเรียบร้อยแล้ว เริ่มเปิดซองแรกกันเลย ดูความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าคลิปแรกรู้สึกว่ามันจะนานไปนิดนึง โอเค ไปครับผม The Lord of the Ring หาอะไร The Lord of the Ring หา The Ring ครับ The One Ring เหมือนเดิม แล้วก็ Serial ของ character อื่นๆ นะฮะ โอเคไป uncom Land แล้ว Mountain Surf Foil Surf Foil แล้วก็ rare ก็คือ Oath of Old โอเค ไป The Black Gate The Black Gate เป็น Edge Foil ไปต่อ Minas Tirith Garrison ต่อที่ R อีกแล้วอะไรเอ่ย <coughs> Fog Anew ไปเป็น uncom เลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไปละ นี่5แหละนี่ Surf Foil ด้วยแกนดับ uncom นะแกนดับแล้วก็ M อีกแล้วเหรอ M M M มาซองที่แล้วเราก็เปิดได้เมาส์ดูนะครับ ซองนี้เราก็เป็น Storm of Saruman แบบ Full Art โอ้โห ซองแรกเลยเหรอวะ นี่ปราสาทแต่มันสวยมากเลยนะ จริงๆแล้วอะโห พูดไม่ถูกเหมือนกัน เอาเป็นว่าสวยแล้วกัน โอเค ใส่ซอง Storm of Saruman นะครับ โอ้โห ได้แล้วมั้ง Storm of Saruman โอเค ไปซองสองดีกว่านะฮะ Storm of Saruman ซองที่สอง เริ่ม Collector แกะยากฮะ ขอใช้กรรไกรดีกว่านะ เดี๋ยวมีดรอยเยอะ Swamp Surf Foil นี่ครับแดนครับ นี่ Elven Chorus ชืบ อะไรเนี่ย In the darkness by them ฟึบ Damage อีกแล้ว โอ้โห แม่แมงมุม แบบ Surf Foil แล้วก็ uncom เลยอีกแล้วครับผมโฟโดแบ็กกิน ไม่ชัดด้วยนะ เบอร์ <laughs> แล้วก็ R ครับผม นี่ นะ เนี่ย จะจัดไป River เกียวปี้ <laughs> เกียวปี้ โอเค ซองที่3แล้ว ฟอร์โอ้โหเยอะเยอะเยอะรู้สึกเยอะ ฟอร์เรสนะครับฟอร์เรสนะเซิร์ฟฟอย มา M เลยเหรอ M55 แกนดาฟครับผม แกนดาฟขึ้นเรือ <laughs> โอเคเวสวัตโวยาเจอร์นะครับ โอเค ไปต่อ ฟาราเมีย ฟาราเมีย แล้วก็เป็น R อีกแล้วครับผม ลาลี่ เดอะการาฮิม แล้วก็ไปต่อเป็น R โอเค ไปใต้ครับ The Ring Go South ไปต่อ โอ้ยคอมคอลัมครับผม uncom เร็วมาก ก็มีอยู่ uncom อยู่แล้วแหละ แล้วก็เป็น M อีกแล้ว M อีกแล้ว ไปเดิมนี่หว่า เอ้ย โอ้โห ฟอยแล้วครับ Shadow of Enemy นะครับ Shadow of the Enemy Full Art โอ้โห โอ้โห บล็อกนี้นะครับ แบบนี้2ใบแล้วนะครับ <laughs> โอเค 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 ใส่ซองก่อน เฮ้ย มันสวยนะ มันเล่นไหม จะไม่ดูเรื่องความเก่งความอะไรนะฮะ เราสวยเขาว่า เราว่ากันอีกที <laughs> โอเค 3 โอเค เรากดไป3ซองแล้ว mythic 3ใบ ไปต่อ ไปต่อ โอเค ออกอย่างนี้ น่าจะไม่มี number อะไรให้เราแล้วใช่ไหม เล่นไม่มีเบอร์เลยโห ใช่ไหม เช็คอีกที ไม่มีเบอร์ใช่ไหม ไม่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์ใดๆ <laughs> Forest โอ้โหกอบฮอบบิท ฮอบบิท ฮอบบิทอ้วน <coughs> ที่ตัวดีม ไล่แล้ว โอ้ย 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 ไล่อีกแล้ว Place the enemy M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  โบเซจู ฮูเชลเตอร์นะครับ ไอเซนกานะครับ มิสติกโบเซจูนะฮะ โบเซจูแต่เป็นฮูเชลเตอร์นะอันนี้ โอเค M แล้วก็เป็น U ตามสไตล์ โอเค ไอเซนการ์ดไอเซนการ์ดไอเซนการ์ดเซิร์ฟฟอย นี่นะ ได้ซาลูมาน2ใบแล้วนะนี่ก็ถือว่าซาลูมานด้วยปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นะฮะ นี่ก็หอคอย2หอคอยนี่ป่ะถูกป่ะเออ หอคอย2หอคอย3หอคอยไป หอคอยคอยเกลือ <laughs> คอยแตก โอ้โหโอ้โห ไปต่อ Breaking of Fellowship วงแตก Forest ฟืบอ่ะ How the Winship Silent Slide R R อีกแล้ว โอ้ Call of the Ring Call แล้วต้องมานะลูก <laughs> คอแล้วเนี่ย คอแล้วไม่มาให้ตึงเลยนะ คอแล้วไม่มาเนี่ย อยู่ ไอ้คอมแล้วก็ต้องเป็น M ไหม R ว่ะ โอ้โห Warship อือหือ เอออันเนี้ยสวย แต่ไม่ฟอยนะ แต่สวยนะ เนี่ย ภาพอย่างเงี้ย ขยันออกภาพอย่างเงี้ยดิ ขยันออกภาพอะไรก็ไม่รู้นะ ใส่ซองด้วย สวยดี <coughs> ซองที่6แล้ว ตอนนี้มี3 4 Mythic 4 Mythic โอเค ฮึบ โอ้โห โอเค Plane Search for R ครับผม โอเค ไปต่อ R อีกแล้ว อะไรเนี่ย ชากี้ M M55 โอ้โห <sighs> Witch King Sky Scott <laughs> โอเค M ไปแล้ว นี่ Horn of Gondor Search Foil นะ Search Foil M อีกแล้ว M Reflected Pool Henet Amin เป็น Reflect โอ้โห นี่คือแลน ใบแรก ใช่ไหม แล้วก็อันคอมเลย โอเค ไป Mystic เป็น Reflecting Pool นะครับ โอเค นี่คือได้แลน2ใบแล้ว แล้วก็ Witch King นี่แลน2นี่ไม่ใช่ Enchantment Sorcery นี่แลน2ใบแล้ว เป็นรีพินทั้งคู่ อย่างบล็อกให้แล้วก็ได้โบจูกระบอก ไปคราวนี้ที่โบซิจูได้ Reflecting Pool ก็ นะ <laughs> จะราคาเท่าไหร่วะ Swamp Ox Seed Master แล้วก็ R โอ้ กระทะนะฮะ กระทะนะครับ กระทะ กระทะแล้วก็ตามด้วยเมสนะฮะ R อีกแล้วครับ โอ้โห King of Oathbreaker นะครับ ไปเลยดีกว่า R อีกแล้วครับ อารากอนนะครับ มีแต่เงาก็ยังดำนะฮะตอนนี้ <laughs> โอเค แล้วก็อ่านคอมเลย โอเค Expo ซองแตกนั่นเองนะฮะ ซองเมื่อกี้ โอ้โห โอเค ไปซองที่8แล้ว ซองที่8แล้ว ทำเวลาซองที่8แล้ว โอ้โห ตึงอย่างนี้เล่นมุกไม่ออกแตกพอดี Forest ครับผม นี่นะบาล็อก อีกแล้ว King Oathbreaker ก็เมื่อกี้เพิ่งมานี่หว่า Oathbreaker อีกแล้ว Oathbreaker แล้วก็ เฟล แล้วก็ Mithril Coat Surf Foil Mithril Coat Surf Foil ซอสลัส ซอสลัสคอแล้วก็เป็น uncom ครับผม หมดแล้ว โอเค นี่ก็ Surf Foil นี่ก็ Surf Foil ซองที่ 9 ตอนนี้ Mythic เพิ่งออกมา 1 2 3 4 5 6 6 2 6 ใช่6 2 6 ใบ ออกมา 6 ใบ ขอเช็ค หน่อยครับ สแวมแล้ว สแวม ฟาราเมีย อีกแล้ว Rider of Rohan นะฮะ อีกแล้ว อันดูริวนะครับ อันดูริว M M M แกมดริม โอ้โห Surf Foil ด้วยนะ M อีก M อีก M อีก แกนดับดูไว้แบบ Surf Foil แล้วก็เป็นวงนะ โอเค ตอนนี้ซองนี้ได้2 mythic มา <laughs> ถือดาบมาเลยไง ถือดาบมาส่ง ถือดาบมาส่งไม่ว่าเอาแหวนมาด้วยดิ โอ้โห แกนดับอย่างสุดท้ายเลย <laughs> โอ้โห ถือดาบมา ให้เราไปหาแหวน แต่แหวนไม่มาว่ะ แต่เขาคอแล้วนะ เมื่อกี้เขาคอแล้วนะ เขาคอเดอะลิงมาแล้วนะครับ แต่เดอะลิงยังไม่รับนะ <laughs> โอ้โห missed call ว่ะ โอ้โห เนี่ย Special Edition ความเค็มแบบพิเศษ เค็มแบบมากมาย ซองที่10 M เลย ดาว of the New Age โอ้โห ใช่ บัตเตอร์ฮิลโหใบนี้ดีนะ ใบนี้ออกใน อะไรนะ ซีนบ็อกอย่างเดียว แต่อันนี้เลย ดูดเปียโอ้ยได้แล้ว มาโมเรีย แล้วก็อยู่ โอเค อันคอม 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 อันคอมรัวๆโอเค อีก2ซอง ซองที่11ครับผม ตอนนี้ mythic กี่ใบแล้ว ลืมแล้ว แกะแล้วก็เพิ่งมานับ ลืม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอา9แล้วเหรอ 9 แล้วนี่ทำเล่นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอามา 2 11 อึ๊บ โหไหลมาเพนเลย ครับผม Sting อีกแล้ว แคท M โอ้ ปอกหลอน โอ้โห M เป็นอารากอนนะฮะ นี่นะสงครามอย่างเดียวครับ ไม่มีการทัวร์แหวนใดๆนะฮะ โอเค M อีกแล้ว โอเคซาวลอยแบบไม่ฟอยครับผม บล็อกนี้ก็ออกมา3ใบแล้ว ฟอย2ใบไม่ฟอย1ใบ โอเค ตอนนี้ mythic เป็น11ใบแล้วครับ mythic 11ใบ ยังไม่ได้เช็คราคาด้วย เพราะว่าราคายังไม่ออก ไหนละแหวน แหวนไม่มี คราวที่แล้วมีลูกแก้ว คราวนี้มีแต่ดาบไง ดาบ มีดาบมา มีแกมดริง แปลว่าถ้าเราเปิดอีกบล็อกหนึ่งเราจะได้แหวนนะฮะ เราได้แกมดริงมาแล้ว นะฮะ นะฮะ แล้วก็บล็อกที่แล้วได้พาลันเทียนะ <laughs> ลูกแก้วพาลันเทีย แปลว่าถ้าอีกบล็อกเราจะได้แหวนใช่ไหม ก่อนจะได้แหวนกูตายก่อน <laughs> ซองสุดท้าย ไม่รู้จะรู้อะไรแล้ว อุ๊ย เอ็มด้วยอ่ะ แต่มือหลุด โอ้โห 709 อึ๊บ เมาส์ดูม เมาส์ดูมแบบน้ำดูแบบเอ็ดฟอยธรรมดา เมาส์ดูม ก็น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย หมด อีเกิล Display Power Foil Surf แล้วก็เป็น Uncom เลย สุดท้ายเป็น M อีกใบ ฮะ อ๋อ ลูกแก้วพาลันเทีย ลูกแก้วพาลันเทียอีกแล้ว ก็คือจะไม่ให้แหวนนะครับ จะให้แต่ลูกแก้วนะ ลูกแก้วทุกบล็อก โอ้โห เจ้า สุด ให้ลูกแก้วมาดูดวงตัวเองนะฮะ ว่าจะเกลือไหมฮะซองหน้า น่าจะเกลือว่ะ <laughs> โอเค บล็อกนี้นะ Mystic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ใบ เฉลี่ย 1 ใบ 1 ซอง 1 ใบนะครับ มีเมาส์ดูม มีลูกแก้วพลันเทีย อารากอน โอเค มีเซารอน มีเอเซนการ์ดนะครับ มีเฮนเน็ตนะ อันนี้เป็นรีเฟกทูนะครับ อันนี้เป็นโบเซจูฮูเอนรูนะ เอ้ย ฮูเชลเตอร์อิท อันนี้วิชคิง นี่ Storm of Storm Saruman Shadow of the Enemy นะ แกนดับ W8 แกนดับ The White แล้วก็จบที่แกรมลิงนะครับ โอเค เกลือหรือเปล่า ลอง การ์ดคิงดอมมาดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ